โอเค สวัสดีครับเด็กๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ครับ ในหน้าที่ 57 ครับ กิจกรรมที่เราจะเรียนวันนี้นะครับ มีชื่อว่ามารู้จักพืชกันไหม เราจะมาทำความรู้จักกับพืชต่างๆนะครับ ว่าพืชมีส่วนประกอบอะไรบ้าง จุดประสงค์ครับ 1. สังเกตบอกลักษณะและชื่อส่วนต่างๆของพืช 2. รวบรวมข้อมูลและบอกหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชครับ เรามาดูพืชนะครับ เราจะมาสรุปสาระสำคัญ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ต้นหญ้า ดอกไม้นะครับ ส่วนประกอบของพืชนะครับ ก็จะมีรากเป็นส่วนที่อยู่ใต้ดิน แล้วก็มีผล มีดอก มีใบ แล้วก็ลำต้นครับ แบบนี้ครับ ทีนี้นะเรามาดูหน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆ ว่าแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไร ยกตัวอย่างอันนี้ภาพคือต้นมะขามนะครับ บางคนจะมีต้นมะขามอยู่ที่บ้านนะครับ เรามาดูส่วนประกอบของต้นมะขามก็จะประกอบไปด้วยราก จะอยู่ใต้ดินนะครับ รากตัวนี้จะมีหน้าที่ยึดลำต้น ไม่ให้ล้ม และก็ดูดน้ำและก็แร่ธาตุที่อยู่ในดิน ขึ้นมาเพื่อที่จะส่งไปยังส่วนต่างๆของต้นมะขามครับ ลำต้นนะครับ ลำต้นจะเป็นส่วนที่แข็งแรงสีน้ำตาล ลำต้นตัวนี้นะครับ จะคอยลำเลียงอาหารที่มาจากรากขึ้นไปยังใบนะครับ แล้วก็จะมีใบเป็นสีเขียว ใบจะคอยทำหน้าที่สร้างอาหารโดยการสังเคราะห์แสงจากแสงแดดนะครับ แล้วก็มีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซ และก็ดอกนะครับ ดอกจะมีหน้าที่ช่วยขยายพันธุ์จากแมลงที่มาผสมเกสรจะช่วยให้ออกเป็นผลให้เราสามารถนำมารับประทานได้ ส่วนผลนะครับ นอกจากเราจะรับประทานได้แล้ว ผลยังมีประโยชน์ในการขยายพันธุ์ เพราะว่าในผลจะมีเมล็ด สามารถที่จะนำมาปลูกได้นั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างของพืชอีกชนิดหนึ่งก็คือ พืชที่เป็นพืชล้มลุก อันนี้คือแตงโมนะครับ แตงโมเนี่ยก็จะเป็นพืชที่มีเถานะครับ เลื้อยไปตามพื้นดิน รากของเขาจะอยู่ใต้ดินครับ ก็จะออกผลนะครับ มีใบสีเขียวนะครับ มีเครือ ลำต้นที่ลักษณะเป็นเครือนะครับ เรามาดูรากนะครับ รากก็ยึดลำต้นแล้วก็ดูดราก ดูดน้ำแล้วก็อาหารเหมือนกันนะครับ ลำต้นลำเลียงอาหาร ใบจะคอยสร้างอาหารโดยการสังเคราะห์แสง ดอกก็ขยายพันธุ์และผลนะครับ ก็มีหน้าที่ขยายพันธุ์เพราะว่าในผลมีเมล็ด เราก็สามารถนำมารับประทานได้ครับ ทีนี้นะครับในแบบฝึกหัดหน้านี้ให้เด็กๆมาวาดรูปต้นไม้หนึ่งต้น นักเรียนจะเอาต้นอะไรก็ได้ที่อยู่ตามบ้านของนักเรียนก็ได้นะครับ หรือว่าไปค้นจากอินเทอร์เน็ต ก็วาดรูปต้นไม้หนึ่งต้น พร้อมวาดส่วนประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นราก ลำต้น ใบ ผล และก็ดอก พร้อมเขียนหน้าที่ของส่วนประกอบของพืชแต่ละอย่างนะครับ แบบนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ